ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงลุงป้าป้าน้าน้าน้องนุ่งลูกหลานหมดทุกกูทุกคนนะครับพี่น้อง FC ทั้งหลายเอา มาลองรุ่นมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับนกขุนตัวเมียครับพี่น้อง ครับ ขออนุญาตย้ายกล้องครับพี่น้อง โอ้ย ไคอยู่ เข้าสักพักนึง โอ้ เตะนก โอ้ย ไคอยู่ครับ นกตัวนี้เข้าไวอยู่พี่น้อง ก็ประมาณสัก ห่างแล้วก็คนย่างหนีก็ประมาณสัก 3 นาทีแล้วครับ เห็นบินเข้ามาเลย ก็ตอนที่ติดก็สิบ่เกิน 5-6 นาทีดอกติผมว่า เข้าข้อเดียวพี่น้อง เข้าไวขนาดนกตัวนี้ โอ้ จิกนก หุ่นหล่อ ตาแตกหัวเติกเมิดพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะกะตัวที่สองของหัวปีครับพี่น้อง ตัวที่สองของหัวปี ปี 66 นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย มาต่อพอได้ลงคลิปให้เอฟซีเบิ่งพี่น้อง โอ้ นกตัวนี้ก็นกหนุ่มๆอยู่ครับพี่น้อง นกทันอายุหลาย แต่ว่าตัวพี่มันได้กินข้าวนาปัง กินตั๊กแตน กินอาหารมันอุดมสมบูรณ์ครับ ฝนตกมาละ นกกะหาวอีดอก บ่แต่คนย่างหนีบ่เกิน 3 นาที เห็นแต่บินไวไวไวมาเลยพี่น้อง เอา บัดตานี้ผมบ่ได้เอาเด้อพี่น้องเด้อ ผมมาต่อพอได้ลงคลิปซื่อๆ เพื่ออยากได้ยอดวิวก็ขออนุญาตพี่น้องทุกทุกคนนะที่บ่มักกะผมก็บ่ได้ว่ากันดอกพี่น้อง ผู้มักกะเข้าชมเบิ่ง ผู้บ่มักกะบ่ชมก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ก็ผมขออนุญาตมาหาต่อพอได้ลงคลิปแล้วพี่น้องเด้อ ผมบ่ได้ไปเอาไปฆ่าไปแกงไปอยู่ไปกินดอกพี่น้อง เนี่ยผมจะปล่อยครับพี่น้อง ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ แต่ไปบักหลาได้ไปอยู่ดอกลูก ไป ไป พุ่นละ ปล่อยไปละพี่น้องเอ้ย ไปละพุ่น ไปแล้ว ครับ โอ้ เหงื่อแตก แดดกำลังแก่พอดีพี่น้องเอ้ย 2 โมงกว่าแล้ว โอ้ย นั่นละโอ้ พี่น้องเอ้ย ตายตายตาย เตะนกตัวนี้ โอ้ หัวเติกหัวเลิกหมดพี่น้องเอ้ยขอฝาก เพื่อนๆแล้วก็เศร้าอยู่น้ำกันครับพี่น้องฝากน้ำพี่น้องลูกหลาน พี่ป้าน้าอาเมื่อทุกกูทุกคนนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งๆนี่เด้อครับพี่น้องเด้อเพราะได้แจ้งเตือนมีคลิปใหม่ๆจะได้เห็นครับพี่น้องเอาจะกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพบกันคลิปใหม่ครับผมนกกระป้อยไปแล้วพี่น้อง ขออนุญาตได้หลายเด้อผู้ใดบ่มักก็ดีครับผม